สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงภาษาพาเพลินพบกับหนุ่ยน้องเวลา เด็กหญิงชยาพิมพ์ปานจันทร์หนุ่ยเรียนอยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งค่ะ วันนี้ข้อเสนอภาษาใต้บ้านเราคำว่าราซา หมายถึงมากมายหลายอย่าง เช่นโฮมพอเสือของมาฝากน้องเวลาตั้งราซา แปลว่า โห คุณพ่อซื้อของมาฝากน้องเวลาตั้งมากมายหลายอย่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้ภาษาพาเพลินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ